สวัสดีนะคะทุกคนนี่ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะ นี่ บ้านเราก็จะมีประตูปิดอยู่งี้ค่ะ ล้อมรั้วรอบนี้เลยนะคะ ทุกคนมีรั้วกั้นขอบมิดชิดอย่างนี้เลยค่ะ แต่วันนี้ อยากออกไปเดินข้างนอกค่ะ อยากไปเดินรับลมช่วงบรรยากาศเย็นๆบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้จะออกไปดูข้างนอกกันค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องเป็นประตูนี้นะคะ แน่นหนาอย่างนี้เลยค่ะ เป็นกำแพงรั้วอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะกำแพงรั้วอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะมีต้นไม้ปลูกเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ ต้องขนาดกั้นมิดชิดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน มิดชิดอย่างนี้ยังไม่ค่อยปลอดภัยเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปเปิดประตูออกพร้อมกันนะคะ ไปเที่ยวค่ะ ออกรับลมข้างนอก ประตูเปิดนี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาก็จะเจอภาพบรรยากาศอย่างนี้แหละค่ะ นี่อยากออกมารับลมอย่างนี้มั่งค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ แต่จะออกมาอย่างนี้ ไม่ค่อยได้บ่อยนะคะ เพราะที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน แบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่